ขณะที่ทางด้านของสมาคมคนตาบอดมุสลิมครับได้มีการเปิดโครงการนวดไทยเพื่อสุขภาพสำหรับผู้พิการทางการมองเห็นครับต่อ 255 ชั่วโมงนะครับครั้งนี้เนี่ยก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 แล้วครับเพื่อที่จะฝึกอาชีพให้สำหรับผู้ที่มีความพิการทางด้านการมองเห็นครับ ที่สมาคมคนตาบอดมุสลิมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานางปิยวรรณจึงสกุลผู้แทนจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดโครงการนวดไทยเพื่อสุขภาพสำหรับผู้พิการทางการมองเห็น 255 ชั่วโมงซึ่งครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 ครับเพื่อที่จะฝึกอบรมหลักสูตรการนวดไทยเพื่อสุขภาพสำหรับผู้พิการทางการมองเห็นรายใหม่ครับให้เพิ่มความรู้และก็ทักษะด้านการนวดให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติสถานประกอบการเพื่อสุขภาพรวมไปถึงการอำนวยความสะดวกให้กับหมอนวดผู้พิการทางการเห็นและการมองเห็นนะครับที่ไม่สามารถที่จะขึ้นทะเบียนให้เป็นหมอนวดนะครับหรือว่าผู้บริการนวดเพื่อสุขภาพได้จนทำให้สามารถที่จะขึ้นทะเบียนได้อย่างครอบคลุมและก็ทั่วถึงครับซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
และภายในงานค่ะก็จะมีวิทยากรให้ความรู้ด้านการนวดแผนไทยรวมไปถึงการสาธิตวิธีการนวดค่ะและยังมีโครงการนวดไทยนะคะในกิจกรรมอื่นๆที่จะให้ความรู้แก่ผู้พิการทางการมองเห็นด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้อักษรเบลการเรียนรู้เกี่ยวกับสรีระร่างกายค่ะทั้งนี้ก็จะมีผู้พิการทางการมองเห็นสนใจเข้ามาสมัครเข้าร่วมโครงการกันเป็นจำนวนมากโดยโครงการดังกล่าวค่ะเปิดรับสมัคร2รอบรอบละ10คนรอบแรกก็คือ7กุมภาพันธ์ 2568 รอบที่2นะคะก็คือ7เมษายน 2568 ซึ่งผู้ที่สอบผ่านทั้งหมดก็จะได้รับใบรับรองการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการในสถานประกอบการเพื่อสุขภาพจากกระทรวงสาธารณสุขให้ผู้พิการทางสายตาค่ะสามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้แก่ครอบครัวและก็สังคมได้ค่ะ
นอกจากนี้ครับสมาคมคนตาบอดมุสลิมนะครับก็มีแนวทางที่จะขยายพื้นที่เรียนรู้ประกอบอาชีพให้แก่ผู้พิการทางสายตาเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับผู้พิการทางสายตามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอาคารของที่อาคารของสมาคมนะครับมีขนาดเล็กและก็แคบไม่สามารถที่จะรองรับผู้พิการได้นะครับโดยในแต่ละครั้งเนี่ยก็มีผู้ที่สนใจเข้าเป็นจำนวนมากก็เลยมีความจำเป็นในการที่จะต้องขยายพื้นที่เพิ่มเติมนะครับผู้ที่สนใจหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสามารถที่จะติดต่อเพื่อที่จะร่วมสนับสนุนได้นะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของการสมัครเข้าร่วมโครงการและก็การสนับสนุนกับทางสมาคมนะครับโทรไปได้ที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ 074 258 868 หรือที่ Facebook นะครับแฟนเพจสมาคมคนตาบอดมุสลิมครับ
วัตถุประสงค์ของคนตานี้ก็คือ เราจะให้คนตาบอด ได้มีอาชีพ ในการดำรงชีวิตของคนตาบอด เป็นหลักครับ เพราะคนตาบอดเนี่ย มันจะอยู่ได้ด้วยการมีอาชีพ นะครับเพราะว่า อย่างน้อย ทางสมาคมเราเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาส่งเสริมอาชีพของคนตาบอด พอมาได้อบรมตรงนี้ ที่โครงการที่ผ่านมา โดยส่วนใหญ่ก็จะคนตาบอดนั้น จะมีอาชีพ มีรายได้อย่างน้อย พอได้หลุดจาก เป็นภาระครอบครัวและสังคม โดยส่วนใหญ่ครับ อุปสรรค ที่ได้เจอก็หนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสถานที่เกี่ยวกับสถานที่เราคับแคบ ก็เลยทางสมาคมเรา ตอนนี้กำลัง ก่อสร้างอาคาร 5 ชั้นอยู่ เพื่อการรองรับในการฝึกอาชีพคนตาบอด